พบกับพี่ยุและ Happy Mom อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน อี พี นี้นะคะ ถ้าจะไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันเป็น Talk of the Town เลยนะคะ ในเรื่องของช่วงของไวรัสนะคะ ที่กำลังระบาดหนักเลยก็คือ covid19 นะคะ หรือ โควิด สิบเก้า นั่นเอง และที่ตอนนี้นะคะพี่ยุเจอและได้ยินมากับหูนะคะ ก็คือในเรื่องของหลายๆคนนะคะ ก็ยังสงสัยและ มีความคิดที่ว่า เอ๊ะ เวลาถ้าเกิดว่าเราอ่ะติดเชื้อขึ้นมาแล้วจะทำยังไงนะคะ แล้วก็มีหลายๆที่นะคะ หลายๆบริษัทที่เปิดรับนะคะ ขายประกันโควิดแล้วด้วย และมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ แม้กระทั่งตัวของ คนใกล้ชิดของพี่ยุเองนะคะ ก็สงสัยว่ามันมีออกมาแบบต่างๆมากมายเลยหลายบริษัทเลยนะคะ ที่ออกมาว่า มีเงื่อนไขแบบนี้นะคะ จ่ายแบบนี้ คุ้มครองแบบนี้ แล้วเรา จะเลือกยังไงนะคะ จะซื้อแบบไหนที่มันจะตอบโจทย์แล้วก็ตรงตามความต้องการของเรามากที่สุด คลิปนี้นะคะ พี่ยุจะมาไขปัญหาให้กับทุกๆคนนะคะ ก็ลองฟังแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบแล้ววิเคราะห์ดูนะคะว่าเพื่อนๆนะคะชอบแบบไหนกันแน่นะคะ และเดี๋ยวมันจะมีเงื่อนไขบางอย่างนะคะ ที่พี่ยุอยากจะมาอธิบายให้เพื่อนๆนะคะ เข้าใจให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำประกันโควิดนะคะ เดี๋ยวมาดูในคลิปกันเลยนะคะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ การที่เราจะตัดสินใจซื้อประกันนะคะ covid19 เนี่ย เราจะซื้อที่ไหนบริษัทอะไรและซื้อกับใครนะคะ สิ่งที่พี่ยุอยากจะ ให้เป็นข้อคิดกับเพื่อนๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง การที่เราจะเลือกซื้อประกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันรูปแบบไหนก็ตามเนี่ย เราจะต้องซื้อกับบุคคลที่เราสามารถที่จะติดต่อได้นะคะ เวลายามที่เกิดปัญหาหรือยามที่เราจะต้องเคลมหรือใช้บริการนะคะ เราจะต้องติดต่อกับบุคคลคนนั้นให้ได้นะคะ เอ่อ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการขายประกันเนี่ยผ่านในเรื่องของเว็บไซต์ ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ หรือว่าซื้อตรงกับ เซเว่นหรือซื้อผ่านตัวแทนนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนนายหน้าประกันต่างๆ โบรกเกอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งมีช่องทางการซื้อเนี่ยมากมายเลย แต่พี่ยุจะให้ข้อคิดกับเพื่อนๆนะคะ ว่าเวลาเราจะเลือกซื้ออะไรก็ตามเนี่ย หนึ่งเลยนะคะ เราจะต้องสามารถติดต่อผ่านตัวแทนได้นะคะ แล้วก็สามารถเรียกใช้บริการได้ด้วยนะคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะตัวเราเองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเดินเรื่องอะไรได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสามารถติดต่อกับคนที่เราอาจจะฝากชีวิตไว้ให้กับเขาได้นะคะ ข้อที่สองเลยนะคะ ก็คือเลือกซื้อเนี่ยใน บัตเจตที่เราไหวนะคะและ ผลประโยชน์ที่ตอบโจทย์กับเรามากที่สุดนะคะ ตอนนี้เลยนะคะก็มีทั้งหมดเนี่ยหลากหลายบริษัทมากเลยนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยยังงงและสงสัยว่าในแบบบางที่เนี่ยทำไมจ่ายเบี้ยน้อยให้ความคุ้มครองเยอะบางที่จ่ายเบี้ยเยอะทำไมให้ความคุ้มครองน้อยและไม่เหมือนกัน พี่ยุจะมาบอกให้กับเพื่อนๆนะคะ อย่างนี้ค่ะว่า บางที่เนี่ยในการจ่ายเนี่ยเงื่อนไขก็จะไม่เหมือนกันเอายกตัวอย่างง่ายๆใน อย่างหนึ่งเลยนะคะก็คืออย่างแรกเลย บางบริษัทนะคะเขาก็จะบอกว่า ชำระเบี้ยอ่ะพี่ยุยกตัวอย่างว่าปีละห้าร้อยแล้วกันเนาะเอาเอาตัวเลขกลมๆปีละห้าร้อย แล้วถ้าเกิดว่า ตรวจพบเจอเชื้อเนี่ยจ่ายทันทีจุดๆๆอาจจะเป็น สามหมื่น ห้าหมื่น หนึ่งแสน อะไรก็ว่าตามกันนะคะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะมีสูงสุดเนี่ย หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะคะ หรือบางที่เนี่ยก็จะมีว่าตรวจพบเจอเชื้อไม่จ่ายนะคะแต่ว่าให้เป็นค่ารักษาในกรณีนอนเจ็บป่วย ด้วยโควิดเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลก็คือเป็นผู้ป่วยในนะคะถึงจะจ่ายให้วงเงิน ห้าหมื่น วงเงิน สองหมื่นห้าพัน อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าวงเงินแสนหนึ่งเนี่ยไม่มีนะคะยังไม่มี แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือจะมีตัวชดเชยในกรณีที่นอนโรงพยาบาลให้นะคะเป็นรายวัน วันละห้าร้อย สามร้อย หนึ่งพัน ก็แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละที่นะคะแต่ละบริษัท หรือจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าจ่ายค่ารักษาในกรณีโคม่าภาวะโคม่านะคะที่สืบเนื่องมาจากการติดเชื้อไวรัสโควิด คำว่า เดี๋ยวพี่ยุขอขยายคำจำกัดความของคำว่าโคม่าก่อนนะคะเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วอะไรที่เรียกว่าโคม่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในคำจำกัดความของคำว่าโคม่า มีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ คำจำกัดความของคำว่าภาวะโคม่านะคะก็หมายถึงว่าการ สลบหรือหมดความรู้สึกนะคะที่ได้รับการวินิจฉัยโดยอายุรแพทย์หรือประสาทสัญญาแพทย์นะคะและ ต้องมี ความเกี่ยวข้องและเป็นอยู่ในตามลักษณะต่อไปนี้ถึงสามข้อด้วยกันนะคะก็คือข้อแรกนะคะ ต้องอาศัยเครื่องช่วยหายใจนะคะก็คือ เครื่องช่วยชีวิตอะค่ะตรงนี้ สองนะคะก็คือไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะภายนอกอย่างน้อย เก้าสิบหก ชั่วโมง นะคะ ข้อที่สาม สมองเนี่ยจะต้องถูกทำลายอย่างถาวรนะคะไม่สามารถปฏิบัติกิจวัตรประจำวันภายหลังจาก สามสิบ วันนะคะนับจากวันที่สลบหรือหมดความรู้สึกนะคะ ต้องเกิดขึ้นในสามข้อนี้เท่านั้นนะคะถึงจะอยู่ใน คำจำกัดความของคำว่าภาวะโคม่าค่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าคำว่าซื้อประกันโควิดแล้วเขาจ่ายให้ในกรณีที่ เจ็บป่วยขั้นโคม่าเนี่ย ต้องเป็นระดับไหนเขาถึงจะจ่ายให้เราทำไมในผลตอบแทนที่เขาให้ในเรื่องของเอ่อข้อที่คำว่าโคม่าถึงให้เยอะก็เพราะว่ามันน้อยคนมากๆเลยอะค่ะเพื่อนๆที่จะเกิดภาวะโคม่าได้ขนาดนั้นนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าก็เกือบตายนั่นแหละค่ะ เขาถึงจะจ่ายในในในเงื่อนไขข้อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเราสมควรที่จะเลือกซื้อในรูปแบบไหนนะคะ ส่วนในรูปแบบ พี่ยุได้ยินหลายๆคนถามมาว่าแล้วเวลาเราซื้อประกันโควิดเนี่ยมีค่ารักษาไหมพี่ยุอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าในกรณีที่ค่ารักษาเนี่ยถ้าโดยส่วนตัวในความคิดของพี่ยุนะคะพี่ยุคิดว่ามันยังไม่จำเป็นในเรื่องของค่ารักษาที่เราจะซื้อแล้วอยากจะได้ในเรื่องของค่ารักษาเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่าในการที่คนเราเนี่ยจะติดเชื้อไวรัสโควิดแล้วจะต้องถึงขั้นแอดมิดนอนโรงพยาบาลเนี่ยต้องถามเพื่อนๆก่อนว่าค่ารักษาพยาบาลตอนนี้มันเยอะไหมคะมันแพงใช่ไหมคะแล้วเงื่อนไขที่บริษัทเขาจ่ายให้เราถามว่าค่ารักษาตรงนั้นอ่ะมันเพียงพอกับสิ่งที่เราจะต้องสูญเสียไปไหม เพราะฉะนั้นนะคะพี่ยุเลยอย่างโดยส่วนตัวของพี่ยุและครอบครัวนะคะพี่ยุจะเลือกซื้อนะคะอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะคะแต่ตัวของพี่ยุเองเนี่ย พี่ยุคิดว่าถ้าพี่ยุจะเลือกซื้อเนี่ยพี่ยุเอาแค่ว่าตรวจพบเจอเชื้อแล้วจ่ายทันทีคือจบเลยดีกว่าส่วนเงินตรงนั้นเราได้มาแล้วเนี่ยเราจะเอาไปรักษาหรือเราจะเอ่อเอาไปทำอะไรอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเราแล้วถูกไหมคะพี่ยุก็เลยคิดว่ามันไม่ยุ่งยากมากส่วนเรื่องของจะรักษาต่อหรือไม่รักษาต่อเนี่ย ก็อาจจะไปใช้สิทธิ์ของรัฐบาลอาจจะไปใช้สิทธิ์ของสวัสดิการประกันสังคมหรืออาจจะไปใช้สิทธิ์ของสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยหรือประกันชีวิตที่แต่ละคนมี แต่พี่ยุเชื่อว่าถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราอ่ะก็ได้เงินมาตรงนั้นอ่ะมันก็สบายใจเราแล้วถูกไหมคะมันไม่ต้องมีเงื่อนไขเงื่อนไขลึกลับซับซ้อนเกิดว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นโคม่าถึงจะจ่ายอ่ะ แล้วในกรณีถ้าสมมติว่าเราทำประกันไปแล้วถูกไหมคะ แล้วเราไปตรวจพบเจอเชื้อ ถ้าเราไม่ได้ซื้อในเรื่องของตรวจพบเจอเชื้อแล้วจ่ายเนี่ย เขาบอกว่าจะต้องมีการนอนรักษาแอดมิดเป็นผู้ป่วยใน เขาถึงจะจ่ายค่ารักษาให้กับเรา แล้วถ้าเราไม่แอดมิดล่ะคะ ตรวจพบเจอเชื้อแต่เราอ่ะกลับมานอนรักษาตัวที่บ้าน หรือเราอ่ะใช้เขาเรียกว่ามากักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย แสดงว่าเราจะไม่ได้สิทธิ์ในเงื่อนไขข้อนั้นใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นดุลดุลยพินิจของแต่ละคนนะคะ แต่พี่ยุคิดว่าพี่ยุเอาในเรื่องของเจอจ่ายแล้วจบก็คือไม่ต้อง ลึกลับซับซ้อนหรือวุ่นวายอะไรนะคะ พี่ยุก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเหมาะกับ หลายๆคนแล้วก็ครอบครัวพี่ยุ พี่ยุก็เลยตัดสินใจเลือกแบบนี้ดีที่สุดค่ะ ทำไมพี่ยุถึงบอกว่าเลือกซื้อในแบบที่ว่าเจอจ่ายจบ ก็ก็คือมันสบายใจเรา ก็เพราะว่าเท่าที่พี่ยุได้ดูข่าวหรือได้ เสพข่าวนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย คนที่จะเข้ารับการรักษาที่นอนอยู่เป็นผู้ป่วยในในโรงพยาบาลอ่ะ ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตรวจพบเจอเชื้อแล้วเราไม่ต้องนอนรักษา อันนี้เขาให้เรากลับไป กักตัว เองอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ให้ไปเจอใครเนี่ย สิบสี่ วันหรือ ยี่สิบ วันเนี่ย แสดงว่าเงื่อนไขตรงนั้นเราก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็บอกไม่ได้ถูกไหมคะว่าได้หรือไม่ได้ แต่ที่สำคัญคือถ้าตรวจ เงื่อนไขที่ว่าตรวจพบเจอเชื้อแล้วจ่ายเลยทันทีเนี่ยจบนั่นน่ะก็ถือว่าโอเคละแฟร์แฟร์กันแล้วนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าสัญญาฉบับนั้นก็จบไปเลยนะคะ แล้วปีหนึ่งอ่ะก็จ่ายไม่แพงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะที่เชื้อตัวนี้เนี่ยมันลามลุกลามเร็ว แล้วก็ติดต่อกันง่ายมากๆ พี่ยุก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ป้องกันตรงนี้เอาไว้นะคะ ด้วยเงินเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง อย่า อย่าไป ตระหนี่หรือว่า รู้สึกว่าเสียดายมันเลยนะคะ ก็คือเพราะคิดว่าถ้าตรงนี้เนี่ยมันซื้อความเสี่ยงความสบายใจให้กับเราและครอบครัวเราได้ ก็ จ่ายไปเถอะค่ะ ยอมจ่ายไปเถอะค่ะ และคลิปนี้นะคะ พี่ยุก็คิดว่าคงจะได้ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อย แล้วก็คงจะไขข้อข้องใจกับเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่ว่าเราจะซื้อแบบไหนดี เราซื้อแบบนี้ดีไหม ซื้อแบบมีค่ารักษาดีไหม มีชดเชยนอนโรงพยาบาลดีไหม ก็ลองเอาไปวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ดูที่ว่าอันไหนที่มันเหมาะกับตัวเรา และความต้องการของเรามากที่สุดนะคะ ส่วนทุกๆบริษัทก็ดีเหมือนๆกันละค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกติดต่อนะคะ แล้วก็ ประสานงานกับใครนะคะ ที่สะดวกสบายเรามากที่สุดค่ะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากนะคะ แชร์ต่อแล้วก็ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะให้กับพี่ยุและ Happy Mom เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ยุด้วยนะคะ และพี่ยุจะมีคลิปดีๆนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์เนี่ยมาบอกให้กับเพื่อนๆอีกนะคะ ในช่วงของไวรัสกำลังระบาดนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ และครอบครัวให้ดีนะคะ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ ใส่แมสด้วยนะคะ แล้วก็เว้นระยะห่างด้วยค่ะ ก็ฝากนะคะ คลิปนี้นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กับพี่ยุและ Happy Mom ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีและลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย